อันนี้เป็นการทำซูโดกุนะครับแบบคลาสสิกนะครับ แบบ6คูณ6นะ หนูดูนะลูกนะ เราจะมาใส่เลข1กันก่อนนะครับ ใส่เลข1ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงไหนไม่มี1ดูสิ มัน6คูณ6นะครับ6คูณ6มีแค่2แถวนะครับ อันนี้คือ1ตารางนะ1ตารางนะ เราจะเรียงแบบนี้นะ อันนี้คือ1ช่องนะครับ แบบนี้นะ1ช่องนะ มันจะมี6นะครับ ดูเรามาเรียงทีละตัวกันดีกว่า นะครับ ทีนี้ เรามาดูที่ช่องแรกช่องนี้ก่อนนะ ดูช่องแรกช่องนี้ก่อนนะ ตรงข้างบนนี้ใส่1ได้ไหม ใส่ได้ไหม ช่องแรกนะครับ ช่องแรกครูวงสีแดงให้ ช่องแรกมีแค่นี้นะลูกนะ เราใส่1ได้ตรงไหน ตรงสีเหลืองที่ตัดคือใส่1ไม่ได้แล้ว1ที่ใส่ได้ก็คือตรง นี้นั่นเองนะครับ มาใส่1กันนะ ครูใช้เป็นสีนี้แล้วกัน1นะครับ ต่อมา ช่องนี้มี1ละ ช่องนี้ก็มี1ละ นะทีนี้เรามาดูช่องด้านบนบ้าง ช่องนี้ มี1หรือยังนะครับ มี1หรือยัง ถ้ายังนะครับ มา เรามาตัดนะ ใช้เส้นเหลืองตัดในแถบที่มีเลข1แล้วนะครับ ที่ไม่สามารถใส่1ได้นะ ตัวเลขของซูโดกุคือแถวแนวตั้งและแนวนอนต้องไม่มีเลข9หรือเลข1ถึงเลข9เนี่ยซ้ำกันนะครับ มาดูซิ แถวนี้นะครับมีแล้วเลข1แถวนี้มีเลข1แล้ว ตรงไหน ใส่ตรงไหนได้บ้าง เลข1ใส่ตรงไหนได้เอ่ย ตรง นี้นั่นเองนะครับ ใส่เลข1ได้นะ แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ตรงนี้นะครับใส่เลข1ได้1ใช่1ไหมหนูเห็นเป็น1ไหมพอดีครูใช้มือนะครูอยู่ที่ทำงานนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาใส่เลข2กันบ้าง ดูซิเลข2ใส่ตรงไหนได้ มาดูเลข2ดูช่องแรกก่อนนะครับ เลข2ตรงนี้ใส่ได้ไหม ไม่ได้แล้วนะแถวนี้ใส่ได้ไหมไม่ได้แล้ว นะครับ แถวนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับ แสดงว่า ในช่องแรกนะฮะช่องแรกตรงนี้เนี่ยใส่เลขอะไรได้ ใส่ได้ตรงไหนเลข2ใส่ได้ตรง นี้นั่นเอง นะใส่ได้ตรงนี้นะ ต่อไปดูเลข2นะฮะในช่องต่อมา ช่องนี้มี2ครบแล้วนะครับเปลี่ยน ดูในแท็บนี้บ้างนะครับ มันแบ่งเป็นแบบนี้นะ มาสองฝั่งนะ แถวนี้มี3แล้ว แถวนี้มี3แล้ว แถวนี้มี3ยัง ไม่มีนะฮะ ทีนี้3มีให้อยู่2ช้อยนะครับ หนูจะใส่ในช่องบริเวณตรงไหน ตรงไหนดี เดี๋ยวปากกาครูอัปเกรดไม่ได้ หนูจะใส่ตรงไหนดี ตรงนี้กับตรงนี้ ใส่ตรงไหนดี ใส่ซ่อนไว้ก่อนนะลูกนะ ใช่ไหม ใส่3เนี่ยซ่อนไว้ก่อน3เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครูจะขยาย ใส่ซ่อนมัน3นะ ใส่ซ่อนเอาไว้ก่อนนะ ครูใส่3ซ่อนไว้แล้วนะลูกนะ แน่นอน มันใส่ได้2ช่องนี้แหละ แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ช่องไหนนะครับ เลข3เนี่ยเราทิ้งไปก่อน ไปดูเลข4กัน นะครับ เลข4ใส่ยากไหม ใส่ยากยังไม่เอา เอาเลข5ก่อนไหม เลข5เลข6ใส่เลขไหนดีนะครับ มาดูกันก่อนนะ ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องรีบนะ ดูเลข5ก่อนนะครับ เราจะดูในแถบนี้นะครับลูกนะ ในแถบนี้นะ ตัดแถวแรกก่อน มีเลข5ใส่ไม่ได้แน่นอน เราจะใส่ในช่องนี้นะลูกนะ ช่องนี้นะ แถวนี้ใส่เลข5ไม่ได้ มาแล้วนะครับ ในช่องนี้ใส่5ได้ตรงไหน ใส่ได้ตรง นี้นี่เองนะครับ ใส่5ไปนะลูกนะ สีดำคือใส่ลงได้เลยนะครับ แน่ใจแน่นอนนะ ต่อไป ตรงไหนอีก ตรงไหนไม่มี5ตรงไหนเอ่ย ช่องไหนไม่มี5ดูสิ มันมี5เกือบทุกช่องแล้วนะฮะ เหลืออยู่2ช่องที่ไม่มี5นะครับ 2ช่องนี้ที่ไม่มี5นะ เรามาดูความเป็นไปได้ของมันก่อนนะครับ ความเป็นไปได้ดูยังไงนะ เลข5ตรงนี้ตัดได้เลยใส่ไม่ได้แล้วนะ เราจะดูที่2ช่องนะครับลูก คือช่องนี้กับช่องนี้นะ ดูตัดก่อนนะ ช่องนี้เนี่ยใส่5ไม่ได้แน่นอน ช่องไหนใส่ไม่ได้อีก ช่องนี้ใส่ไม่ได้ ใช่ไหม ช่องนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้ว ช่องนี้ก็ใส่ไม่ได้นะครับ ทีนี้มันเหลือช้อยอยู่2ช้อยลูก นะครับ หนูดูนะ ตรงนี้มันเป็นเลข5อยู่ใช่ไหม ตรงนี้เป็นเลข5อยู่นะ แป๊บหนึ่งครูให้เหลือชั้นเดียวก่อน เดี๋ยวหนูจะได้เห็นเลขง่ายๆนะ แบบนี้แล้วกันนะ ตอนนี้ ถ้าช่องล่างนะครับ ช่องล่าง หนูดูนะ ถ้าหนูจะใส่นะครับ ช่องล่างตัวนี้เป็นเลข5ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม ตรงนี้มันเป็นเลข5แล้วนะครับ แสดงว่าช่องนี้หนูต้องใส่5ตรงไหน ใส่5ตรง ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ นั่นเองนะครับ ทีนี้ตรวจง่ายๆ ง่ายละ ทีนี้ตัดนี่ ตัดนี่ ตัดนี่ ช่องตรงกลางนี้ใส่5ได้ตรงไหน ตรงกลางนี้ ใส่ได้ตรงไหน ตรง นี้ใช่เปล่า นะครับ ใช่นะ ใส่5นะครับ ใส่5 เลข 5 ครบแล้ว เลขอะไรครบ มีเลขอะไรครบบ้าง มีเลข 5 เลข 1 เนี่ยครบแล้ว นะครับ เลข 5 กับเลข 1 เนี่ยครบแล้วนะ ต่อไป เลข 2 พอคิดได้ไหม ลองดูซิ คิดได้ยัง เลข 3 เนี่ยยังคิดไม่ได้นะฮะ เลข 2 ก็ยังคิดไม่ได้อยู่ดี ทำไงดี นะฮะ เราไปดูที่เลขต่อไปก่อนนะครับ ไปดูกันที่เลข 4 ก่อน นะ มาดูเลข 4 เลข 4 นะครับ ดูแถวนี้ก่อนนะลูกนะ 2 ช่องนี้นะ ดูแถวแนวตั้งแนวนอนตัดก่อนนะ แถวนี้มี 4 ใส่ไม่ได้แล้วนะครับ แถวนี้มี 4 ใส่ไม่ได้แล้ว แสดงว่าตรงนี้ใส่อะไรได้ ใส่ 4 ได้นั่นเองนะครับ เราก็ใส่ 4 ลงไป 4นะ วิธีการคิดนะ หนูดูแล้วหนูทำความเข้าใจนะลูกนะ ต่อไปนะครับ เลข 4 ใส่ตรงไหนได้อีก ตอนนี้เราตัด 4 ได้ไปแล้วนะ 2 ช่อง 3 ช่องนะฮะ ทีนี้เรามาตัด 4 กันอีกช่องหนึ่งนะครับ เรามาดูที่ช่องนี้ ที่สีเขียววงนะลูกนะ ช่องนี้นะ เราจะมาใส่ 4 กันนะ ตัดแถวแนวตั้งแนวนอนก่อนนะครับ สีเหลืองตัด ช่องนี้มี 4 แล้ว ตอนนี้ยังไง ช่องนี้เหลือ ช่องไหนที่ยังไม่มีเลข ที่สามารถใส่เลขได้ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหม ใส่เลขได้ แสดงว่าเราใส่เป็นเลข 4 ได้ใช่ไหมลูก ลองใส่ 4 ดู เริ่มได้ละ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ต่อมา นะครับ เลขต่อมา เดาง่ายๆเลยนะครับ 1 นะครับ เราดูที่แถวนี้นะฮะ เราจะมาเดาเลขกัน แถวนี้ มี 1 2 3 4 5 แล้วนะครับ ขาดเลขอะไร ขาดเลข 6 ใช่ไหม ขาดเลข 6 เราก็ใส่ 6 ไปเลย ตรงนี้ 6 เรียบร้อยแล้วนะลูกนะ หนูดูต่อไป นะครับ ต่อไป นะ ต่อไปเนี่ย เราจะไปใส่เลขอะไรกันต่อ รู้ไหม 1 2 3 6ใส่ยังยากอยู่นะ ยังใส่ยากอยู่ ยังไม่เอา ยังไม่เอา หมายเลข2ก่อนไหม ดูหมายเลข2ก่อนไหม เดี๋ยวครูดูหมายเลข2ก่อน ใส่ได้ไหม เลข2ก็ยังใส่ไม่ได้อยู่ดี งั้นเรามาใส่เลข 6 กันก่อนไหม 6ไหม มา ตรงนี้นะครับ มาดูที่แถวฝั่งทางนี้ก่อนนะครับ แถวนี้นะ แถวแนวนอนตัวนี้นะ ที่ครูระบายเนี่ยนะ แถวตัวนี้นะครับ มันมีแถวเดียวที่สามารถใส่เลข6ได้ เราดูตรงนี้ครับ นับเลขก่อน 1 2 3 4 5 ขาดเลขอะไร ขาดเลข6 เราก็ใส่6ไปเลย เป็นไง ได้ไหม เจ๋งขึ้นนะ ต่อมาตรงนี้ ขาดเลขอะไร 1 2 4 5 6 ขาดเลข 3 นะ ใส่ 3 ตรงนี้ ต่อไปตรงไหนอีก ตรงไหนไม่มีเลข ดูสิ ตรงไหน ตรงไหนดี เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะลูกนะ ตอนนี้ไอช่องเนี้ย 3 กับ 3 เนี่ยมันซ้ำกันอยู่นะ เราเลือกใส่สักช่องหนึ่งดูก่อนดีไหม ดีนะ ครูว่าดีนะ ครูว่าดีนะ ครูจะลองใส่เลข 3 นะ ไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ ใส่ 3 ไว้ แล้วช่องนี้นะครับ ลองใส่ 3 ช่องนี้ ใส่ 3 ไว้แล้วนะ ต่อมาช่องนี้นะครับ 1 ขาดอะไร ขาด 2 ใส่ 2 ลงไปนะครับ ครูอาจจะไปไวนิดนึงนะ ไม่ทันหนูกรอนะครับลูกนะ ต่อมานะครับ ช่องนี้นะครับ ขาดเลขตัวหนึ่ง ขาดเลขอะไรดูซิ 1 2 3 4 5 ขาดเลขอะไร ขาดเลข 6 นั่นเองนะครับลูก ใส่ไปแล้วนะ ต่อมาช่องนี้ ขาดเลขอะไรดูซิ 1 2 3 4 5 ขาดเลข ขาด 6 อีกแล้ว 6 มาแรงจริงนะ ใส่ 6 ได้ยัง ช่องนี้ขาดอะไรดูช่องนี้สิ ขาดอะไร มี 1 2มี 1 3 4 5 6 ขาดเลขอะไร เลข 2 ก็ใส่ 2 นะครับ ทีนี้แถวล่างได้แล้ว เหลือแถวบนแล้วนะลูกนะ แถวบนนะ หนูดูตรงนี้ก่อน 1 2 ขาด 3 กับ 4ขาด 3 กับ 4 นะครับ มาดูใส่ 3 กันก่อน 3 ใส่ตรงนี้ได้ไหม ช่องนี้ไม่ได้ เพราะมี 3 โผล่อยู่แล้วนะ แสดงว่า 3 ใส่ด้านบนนะครับ ช่องนี้ใส่ ช่องด้านบนใส่ 3 ตรงนี้ใส่ 4 เรียบร้อย ต่อมาใส่เลขครับ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ขาดอะไร ขาดเลข 6 ครับ ตรงนี้ขาดเลข 4 เป็นไง ได้แล้ว ครบทุกเลขไหม ลองดูซิครบทุกเลขไหมลูก ครบทุกเลขไหม ครบนะ ครบแล้วนะครับ ห้ามเลิกใช่ไหม <laughs> เรามาตรวจสอบกันก่อนนะ หนูดูตรวจสอบไปดีนะ อย่าให้เลขซ้ำกันนะครับ ในวงนะครับ ช่องหนึ่งจะมีแค่นี้นะ 1 อันนี้คือ 1 ช่องนะครับ 2 ช่อง แต่วิธีการดูคือแนวตั้งนะครับ แนวตั้งเนี่ย มีเลข1ถึง9เนี่ย ห้ามทำไม ห้ามซ้ำกันนะฮะ แนวนอนก็เช่นกัน1ถึง9ก็ห้ามซ้ำนะครับ ดูยังไงดูตรงนี้นะ แนวนอน และแนวตั้งครับ ดูอย่าให้ซ้ำกันนะ ถ้าซ้ำกันแสดงว่าผิดนะลูกนะ บางทีตัวเลขนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราเดา3นะครับมาไว้ตรงนี้ มันก็จะทำไม ผิดนะ แต่เราดันเดาถูกนะเอา3ไว้นี่นะ ก็แสดงว่าเป็นโชคของเราไปนะครับลูกนะ ตั้งใจทำนะครับ ครูขอแคปภาพไว้นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นแผ่นที่1/3นะครับ ส่วนแผ่นที่1/1นะครับ รบกวนหนูนะครับ หรือว่าคุณแม่นะครับ ช่วยลบแล้วส่งมาให้ครูใหม่นะครับ เดี๋ยวครูจะทำคลิปให้นะครับ